สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะนำทุกท่านมาดูนี่นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่านี่เป็นป่านะครับ เป็นป่า เป็นป่าหญ้าหญ้า ผักบุ้งยางนะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าผักบุ้งยางแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นป่าแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้างในนี่มันจะเป็นต้นมันนะครับ ต้นมันแบบนี้นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำไร่มัน อย่างไรนะครับ ให้ได้ไร่ละสิบตันนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคแบบออร์แกนิกนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ก็คือจะต้องปลูก มันนะครับ แล้วก็ปล่อยให้หญ้ารกๆแบบนี้นะครับ ให้หญ้ารกๆแบบนี้เลย นี่นะครับ ต้นมันอยู่นี่นะครับ แล้วก็ หามันไม่เจอครับ มันอยู่ไหนเอ่ยมันฉันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เทคนิคก็คือต้องทำแบบนี้นะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้ ยอดมันแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องทำแบบนี้ครับ อันนี้คือมันอายุหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ถึงจะได้ไร่ละหนึ่งตันนะครับ ไร่ละสิบตันนะครับโทษทีนะครับ ต้องได้ไร่ละสิบตัน เทคนิคก็คือทำแบบนี้นะ มันจะทำให้ ได้ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ได้ปุ๋ยอินทรีย์ วัตถุอินทรีย์เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะทำให้ได้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ จะทำให้ได้ไร่ละสิบตันนะครับอพอหลังจากที่ว่า เราปลูกมันนะครับ ปลูกมันจนหญ้ามันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ หญ้ามันขึ้นเต็มไปหมดจนไม่เห็นต้นมันนะครับ แล้วทีนี้เราค่อยเอาคนงานเนี่ย มาเกี่ยวนะครับ นี่คนงานมาเกี่ยว เกี่ยวเอาเคียวนะครับ ใช้เคียวมาเกี่ยวนะครับ เกี่ยวให้เสร็จนะครับ ทีนี้พอเราหลังจากที่เราเกี่ยวเสร็จนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีขี้ซากนะครับ จะมีขี้ซากหรือว่ามี พวก อินทรีย์วัตถุนะครับ หรือว่าเศษหญ้าเศษ เศษหญ้านะครับ เศษวัชพืชที่เรากำจัดไปนะครับ เราตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองนะครับเป็นยังไงเอ่ย เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วทีนี้ปุ๋ยอินทรีย์ มันจะไปไหนมันก็ มาให้ต้นมันสำปะหลังของเราได้กินไงฮะนี่ มาให้ต้นมันสำปะหลังของเราได้กินแล้วทีนี้มันก็จะทำให้ได้ไร่ละสิบตัน แน่แน่แน่ อันนี้คือมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังที่หลังจากที่ว่า ปลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ได้คุมหญ้าไม่ได้กำจัดวัชพืชนะครับ จน ทำให้ ต้นมันนั้นหายไปนะครับ จากที่ต้นคลิปนะครับ แล้วทีนี้เราก็เอาคนงานมาเกี่ยวนะครับ เอาคนงานมาใช้เคียวเกี่ยวนะครับ ใช้เคียวเกี่ยวแล้วก็ เราถึงค่อยมา ฉีดยาไล่ร่องอีกทีนะครับ สำหรับยาที่ใช้ฉีดไล่ร่องนะครับก็จะเป็น ยาจำพวกดูดซึมนะครับตัวกลูโฟซิเนตนะครับกลูโฟซิเนตจะใช้ได้ดีนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ว่าฝั่งทางบนนะครับที่ว่าเป็น หญ้ารกๆนะครับฝั่งทางนี้ก็คือเกี่ยวเอาเคียวเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราค่อยมาไล่ฉีดยาไล่ร่องอีกทีนึงนะครับรอให้สัก สี่ห้าวันนะครับ สามสี่วันให้มัน ไอ้พวกที่เราเกี่ยวเราตัดไปเนี่ยมันแตกใบออกมาอีกทีนึงนะครับแล้วทีนี้เราค่อย มา กำจัด มาฉีดพ่นยาอีกทีนึงนะครับ ถามว่าทำไมไม่ทำแต่ก่อนเนิ่นๆนะครับก็คือ ตอนที่ต้นมันยังเล็กเนี่ย ลูกหญ้าก็ยังเล็กอยู่นะครับแล้วทีนี้เรา จะฉีดพ่นไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ไม่โดนลูกหญ้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลูกหญ้าก็ไม่โดนนะฮะทีนี้เราก็เลยต้องมา ทำแบบนี้นะครับก็คือปล่อยให้ทั้งมันแล้วก็ทั้งหญ้านะครับรก รกเท่ากันเลยนะครับแล้วทีนี้ค่อยเอาคนงานมาทำแบบนี้นะฮะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ทำมาแล้วนะครับเกี่ยวมาวันหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ ทำเหมือนกันครับคนงานสิบเอ็ดคนนะครับ คนงานสิบเอ็ดคนก็ให้มา ใช้เคียวนะครับใช้เคียวใช้เคียวแล้วก็ต่อด้ามเคียว เอาไม้มาต่อด้ามอีกทีหนึ่งนะครับนิดนึง แล้วก็ให้คนงานเกี่ยวได้เลยนะครับ ให้คนงานเกี่ยวให้คนงานฟันนะฮะฟัน ฟันเอาแล้วก็ เราค่อย มาไล่ร่องอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับ ก็ให้คนงานเนี่ยใช้เคียวนะฮะเกี่ยวแบบนี้นะครับ เคียวต่อด้ามไม้หรือว่า ต่อด้ามท่อ พี วี ซี นะครับใช้ท่อ พี วี ซี มาสวม เอาที่ด้ามเคียวก็ได้นะครับแล้วก็เกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ถ้าว่ายังมีต้นมันอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะได้นะครับแต่ถ้าว่าไม่มีต้นมันเหลือเนี่ยคือ ไถทิ้งอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่มีต้นมันก็คือทั้งไถทิ้งอย่างเดียวแต่นี่ยังมีต้นมันเราก็ต้อง ดูแลกันไปนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้แรงงาน สำหรับการทำมันเนี่ยมันก็จะมีการทำรุ่นอยู่ประมาณสองรุ่นเหมือนกันฮะก็คือ หนึ่งถ้าเราฉีดยาคุมใช่ไหมเราก็จะ ฉีดยาคุม แล้วก็เดี๋ยวก็มาไล่ร่องอีกทีหนึ่งตอนสักประมาณ ต้นมันประมาณสักอายุสองเดือนสามเดือนนะครับซึ่งตอนนั้นลูกหญ้าก็จะขึ้นแล้วแต่มันก็จะ เต็ม มันก็จะขึ้น โตแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ทำงี้เราก็ต้องมาไล่ร่อง ตอนหลังนะครับ แล้วก็พอไล่ร่องเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหญ้ามันก็จะขึ้นอีกนะครับ จนก็ต้องอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องได้มาทำ รุ่นอยู่สองรุ่นนะครับ ถึงจะเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังของเราได้นะครับหรือว่ามันของของเรามันถึงจะปกคลุมแล้วก็คลุมหญ้าได้นะครับ ถ้าใจไม่ถึงนี่ทิ้งเลยนะครับ แต่ถ้าทิ้งก็คือเงินแสนเลยนะครับข้างในนี้นะครับ อันนี้คือ เต็มไปหมดเลยนะครับฝั่งนี้ไปฝั่งยาวไปถึงข้างล่างนะครับมันยังไม่ทำนะครับ แต่ฝั่งทางนี้ทำไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้อง ทำนะครับอย่างน้อยนะครับสักสองสามวันนะครับ สงครามยังไม่จบนะครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพนะครับ ก็ต้อง สู้กันต่อไปนะครับ ต้นมันยังอายุยังน้อยนะครับ กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ก็นู่นนะครับสิบเดือนนะครับ ทีนี้มันก็ยังมีเวลาให้เราทำอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเกิดเรายังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ขอให้ในแปลงเนี่ยมีต้นมันอยู่นะครับ ก็ค่อยๆมาดูแลกันไปนะครับมา เกี่ยวหญ้ามาดายหญ้าหรือว่ามากำจัดวัชพืชกันต่อไปนะครับ ดูนะครับดู แรงงานที่นี่นะครับเป็นแรงงานต่างชาตินะครับ แรงงานต่างชาติสัญชาติเมียนมานะครับ ก็เอาคนงานมานะครับแล้วก็มาเกี่ยวแบบนี้นะครับ พอเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเห็นแถวมันนะครับแถวมันมันจะอยู่ข้างในนี่แหละอยู่ในป่าหญ้านี่แหละ แถวมันก็จะอยู่ในป่าหญ้าพอมันยุบ พอเกี่ยวเสร็จแล้วพอมันยุบมันเหี่ยวกับ สัก สามสี่ วันเนี่ยมันจะแตกยอดผลิใบใหม่นะครับ ทีนี้ตอนนั้นเราก็จะมาพ่นยากำจัดวัชพืช ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปโหดๆหน่อยนะครับ สายลุยสายลุยหน่อยนะครับ มีแต่หญ้านะครับมีแต่หญ้า มันไม่เห็นมองไม่เห็นมันละ ปีนี้ราคามัน คาดว่าจะต้องดีนะครับเพราะว่า หลายพื้นที่นะครับหลายพื้นที่ตรงที่เรา ที่เคยปลูกกันในปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็ไม่ได้ปลูกกันแล้วนะครับ แล้วก็ แล้งนะครับเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับคือฝนทิ้งช่วงแล้งด้วยนะครับ หลายแปลงเลยนะครับหลายแปลงที่มีการปลูกซ้ำกันสองรอบนะครับแล้วก็ ต้นพันธุ์ก็ไม่มีนะครับแล้วปลูกไปแล้วก็ไม่เกิดนะครับ อันนี้ก็มีนะครับแล้วทีนี้ปีนี้มันสำปะหลังต้องราคาดีแน่ๆนะครับ สังเกตได้จากข้าวโพดนะครับแต่ก่อนที่เคยปลูกข้าวโพด ข้าวโพดราคาสองบาทนะครับราคาสองบาทจนตอนนี้ราคาข้าวโพดก็ขึ้นมาเป็น ห้าบาทแล้วนะครับราคาข้าวโพดฝักนะครับแต่ก่อนเคย ปลูกข้าวโพดทำไร่ข้าวโพดนะครับราคาข้าวโพด ฝัก กิโลละสองบาทนะครับยังซื้อยังปลูกกันนะครับ สำหรับมันสำปะหลังนี่ก็ ปีก่อนโน้นนี่ ราคา มันรวมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองบาท หกสิบ สองบาท สี่สิบนะครับมาปีนี้ก็ขึ้นมาเป็นสามบาทเหมือนกันนะครับ ก็คาดว่า ในปีฤดูการเก็บเกี่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยราคามันสำปะหลังต้อง ดีแน่ๆนะครับดีแน่นอนนะครับสังเกตได้จากบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่ ปีที่ผ่านมาที่เคยปลูกนะครับเขาก็ เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นไปปลูกข้าวโพดกัน ไปนะครับก็คือพื้นที่มันสำปะหลังก็หายไป ซะเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างแปลงข้างๆเคียงหรือแปลงที่เคยปลูกด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่ปลูกกันแล้วอย่างนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือปลูกแล้วไม่เกิดนะฮะไม่ติดนะฮะไม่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 เกิด ปลูกแล้วตายนะฮะคือมันปรากฏการณ์เอลนิโญหรือว่าฝนทิ้งช่วงแล้งนะครับ ทีนี้มันก็ทำให้ มันนั้นไม่เกิดนะครับแล้วก็มีอย่างของเพื่อนๆนะครับบางคนนี่ที่เคยทำด้วยกันเนี่ยเขาก็ปลูกกันสองรอบนะครับแล้วก็ต้องไปซ่อมกันนะครับแล้วก็มันก็พันธุ์มันก็ไม่มีนะครับปีนี้ต้นพันธุ์ลำมันพันธุ์มันนี่ก็แพงเหมือนกันนะครับ ต้นพันธุ์มันก็หายากนะครับแพงด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ลุยๆหน่อยนะครับสายลุย สายป่านะครับ ซึ่งก็จะมีแต่หญ้านะครับ แล้วก็นำเพื่อนๆนะครับมาชม ไร่มันสำปะหลังนะครับ ที่ปลูกแบบ ออร์แกนิกนะครับ ทำอย่างไรให้ได้ไร่ละสิบตันนะครับ ก็คือต้องปล่อยให้หญ้ารกๆนะครับ แล้วมา ตัดมาเกี่ยวหญ้าเสร็จ แล้วทีนี้ มันก็จะทำให้ พวก เศษหญ้านะครับที่เราตัดไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้พืชนะครับ ทีนี้มันจะไปไหนซะละครับ มันสำปะหลังมันก็ต้องกินสิครับ ก็จะทำให้เป็น ปุ๋ยนะครับทีนี้มันก็จะทำให้ได้ไร่ละสิบตันนะ ว่าไปนะครับว่าไปเรื่อย ก็ต้องมาบำรุงใส่ปุ๋ยกันนะครับมาใส่ปุ๋ยมา ฉีดพ่นยากำจัดวัชพืชกันอีกนะครับ ต้องมาใส่ปุ๋ยนะครับ ปีที่แล้วแปลง ปีก่อนโน้นนะครับปีก่อนโน้น แปลงนี้จะได้อยู่แปดสิบสามตันนะฮะ ในพื้นที่ประมาณสิบสามไร่ครึ่งนะฮะ แล้วก็ปีที่เพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะครับปีที่เพิ่งเก็บเกี่ยวไปนั้นก็เป็นก็ได้อยู่ที่แปดสิบตันนะครับ เดี๋ยวปีนี้จะทำให้ได้หนึ่งร้อยตันนะฮะ เดี๋ยวปีนี้จะทำให้ได้หนึ่งร้อยตัน